เลยตัวน้อยกินเลยลูกเออเออไปตัวน้อยกินนะคะ ข้าวลูกกินข้าวลูก อ่ะน้ำลูก กินข้าวเลยแม่แดง นวลพี่วัวตาลดาวกินเลยลูกสามสีกินลูกมันแม่มีกรอบๆด้วย ตาลครับน้ำตาลกินเลยลูกเดี๋ยวแม่เอากรอบๆมาให้อีกนะเออกินซะลูกกินซะ โอ้ยอร่อยเลยเดี๋ยวดูจิ อร่อยเลยสิกินซะลูกกินซะ นี่น้ำแข็งอยู่นี่นะคะ น้อยแม่มาแล้วนี่นี่มีกรอบๆให้ด้วยเฮ้ยคนช่วย โอ้ยนี่ไฟโซล่าแม่ติดให้โอ้ยโอเคเลยมากินข้าวลูก อ่ะ อ่ะ กินซะลูกแม่ลูก กินนะกินเลยลูก กินซะลูกมีกรอบๆด้วยกินเลยลูก กินซะลูกกินซะ แดงน้อยกินเลยค่ะ กินเลยลูกเออแม่ลูกกินด้วยกันนะเออ กินเยอะๆลูกแม่ลูก กินให้อิ่มนะแดงน้อยคนสวยลูก กินเยอะๆลูก เนี่ยผมมาเทไว้ให้กินเลยครับกินเลยครับ กินเลยลูก คนท้อง ตีสอง ตัวเล็กหิวข้าวมาเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวกินข้าว เออมีข้าวไข่ตุ๋นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแม่เอาให้ลูกนี่นะพร้อมยังคะอ่ะ อ่ะ ข้าวไข่ตุ๋นอยู่ข้างล่างแม่เอาอาหารเม็ดโปะนิดนึงเออหนูจะได้กินผสมกันนะเออคิดถึงแม่ดูสิ คิดถึงแม่ดูสิ กินเลยลูกเดี๋ยวแม่เก็บห้องให้นะคะ ห้องก็เละอย่างที่เห็นเปิ้ลนอนรอเดี๋ยวแม่เก็บห้องก่อนนะคะ ขอโทษทีลูกห้าทุ่มละพรุ่งนี้วันพระนะพรุ่งนี้แม่มาดึกนะลูกเดี๋ยวทำของอร่อยมาให้กิน ล่างเป็นไข่ตุ๋นนะใส่ข้าวด้วย กินลูกกินกินกินเออกินลูกเออ ขาเลอะหรือเปล่าเนี่ยเอามาเก็บหญ้ามาให้มา ไปไปกินหญ้าตรงนี้ไปกินหญ้าตรงนี้ เอาลูก กินหญ้า โอ้ต้องกินหญ้าหลังอาหารดูสิแม่น่ารักไหม แม่น่ารักไหมดูสิดูสิ พี่เปิ้ลรอเดี๋ยวลูก อืมกินนี่อาหารหนูมาเติมเต็มๆแล้วนะอ่ะน้ำเติมให้สะอาดแล้ว อันนี้ก็ที่นอน ปูให้แล้ว กินขนมลูก กินขนมกินขนม อ่ะใครใครอ่ะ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 คนท้องอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะตัวเล็กอ่ะบีสองครับ บีสองครับมาหล่นแล้วลูก กินขนมลูก อันนี้ของตัวเล็ก อ่ะอันนี้ของบีสอง อันนี้ของแม่ค่ะ <laughs> ได้ขนมแล้วดูดูดีใจดีใจกินข้าวอิ่มแล้ว กินซะลูกกินซะ เราเปิดพัดลมให้แล้วนะ เดี๋ยวจะตั้ง timer ไว้แปดชั่วโมง เดี๋ยวเช้ามาก็ปิด ปิดเองอัตโนมัติ ตัวเล็ก มามาให้บีสอง เอาไหนลูก คนท้องเอาไหมคะคนท้องมามาให้ค่ะ คนท้องกินช้า กิน ตัวเล็กมามาให้ค่ะ คนท้องคะมามาให้ค่ะ บีสองครับมาบีสองมาให้ลูก อ่ะมาให้บีสองอีกอันหนึ่งให้คนท้องอีกอันหนึ่งอ่ะ ให้ตัวเล็กอีกอันหนึ่ง นอนกินซะลูกนอนกินซะ มาไปแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้หม่าม่าจะแวะมาหาหนูก่อน นะพรุ่งนี้วันพระมาจะแวะมาตอนกลางวันมาล้างพื้นให้ก่อนนะคะ เออ แล้วเดี๋ยวตอนดึกม้ามาอีกทีพรุ่งนี้วันพระม้ามาหาหนูดึกรอบหนึ่ง เดี๋ยวกลางวันหนูม้ามารอบหนึ่งนะ ฝันดีนะลูก